สวัสดีค่ะ ครัวน้องสตังค์ The Kitchen นะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Channel ครัวน้องสตังค์นะคะ ก็จะมาทำในเมนูเต็งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะเป็นแดงโซแดงมะนาวปั่นนะคะ ซึ่งเราจะใช้ไซรัปจากเต็งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เป็นไซรัป red lime นะคะ ก็คือไซรัปแดงมะนาวโซดานะคะ ก็ตัวนี้จะมีความเข้มข้นนะคะ เปรี้ยวอมหวานนะคะ ซึ่งครัวน้องสตังค์ก็เคยรีวิวไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับเมนูแดงมะนาวโซดานะคะ แต่เมนูเมนูนี้เราจะไม่ใส่โซดานะคะ จะเป็นเมนูปั่นนะคะ แดงมะนาวปั่นนะคะ ง่ายๆนะคะ จากครัวน้องสตังค์นะคะ อันดับแรกนะคะ น้ำร้อนนะคะ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ คือมีแค่สองอย่างนี้จบเลยนะคะ คือวันนี้เราจะไม่มีน้ำเชื่อมใดๆทั้งสิ้นนะคะ จะมีแค่น้ำเปล่าไซรัปแล้วก็น้ำแข็งนะคะ ค่ะ น้ำร้อนนะคะ ก็จะใช้ที่ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ แล้วก็ไซรัปก็ใส่ไปเลย เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร เหมือนกันนะคะ ครั้งแรกเราใส่ สี่สิบห้า แล้วก็จะใส่อีก สามสิบมิลลิลิตร นะคะ คือเป็นเมนูที่ง่ายนะคะ แล้วเปรี้ยวหวานลงตัวค่ะ ทำแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ มีไซรัปขวดเดียวคือจบเลยนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำเชื่อมเพิ่มนะคะ นี่ค่ะ เจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะคะ เพราะว่าเขามีความเข้มข้นนะคะ เปรี้ยวหวานพอดีเลยนะคะ คือสูตรนี้ลงตัวสุดๆนะคะ ค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมนะคะ เพื่อนๆให้เข้ากันนะคะ คือจบแล้วนะคะ อันนี้คือไม่ต้องเติมอะไรทั้งสิ้นแล้ว คือเป็นสูตรลงตัวเลย อันนี้แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ สีก็จะโอเคนะคะ นี่ก็เป็นน้ำแดงเลยนะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาปั่นนะคะ อย่าลืมนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เราก็จะใช้น้ำแข็ง หนึ่ง แก้วกับอีกครึ่งแก้วนะคะ ใส่ไปก่อน หนึ่ง แก้วนะคะ จากนั้นก็เทตามอีกครึ่งแก้ว เกือบครึ่งแก้วนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ปั่นออกมาก็จะพอดีนะคะ จะไม่เหลวไม่หยาบจนเกินไปนะคะ นี่ค่ะ เทลงไปเลยนะคะ ทำง่ายมากๆนะคะเพื่อนๆ สูตรนี้ไม่ใส่น้ำเชื่อมใดๆทั้งสิ้นนะคะ อาจจะเป็นไซรัปของเต็งหนึ่งยี่ห้ออื่นก็จะใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ ค่ะปั่นเสร็จแล้วก็จะได้เนื้อเนียนละเอียดแบบนี้นะคะครัวน้องสตังค์ใช้เครื่องปั่นยี่ห้อชาร์ปนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นก็จัดใส่แก้วนะคะ เป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะเพื่อนๆ ถ้าเป็นสูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ก็จะ ทำอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะลดความหวานลงมานะคะ ลดตัวไซรัปลงมานะคะ แต่สูตรนี้ก็คือเป็นสูตรพอดีสำหรับแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เป็นสูตรหวานพอดีเลยลงตัวเลยนะคะ ทำตามสูตรนี้เป๊ะเลยนะคะ คือมีไซรัปขวดเดียวแล้วนำมาปั่นน่ะ มันประหยัดเวลานะคะ โดยที่ไม่ต้องเติมน้ำเชื่อมใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่ค่ะ เทลงแก้วนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ง่ายๆนะคะ เพียงแค่มีไซรัปจากเต็งหนึ่งนะคะ ของเขาก็จะมีหลายรสชาตินะคะ ไซรัปเต็งหนึ่งคือ มีแบบหลายรสมากๆ ให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อกันนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวครัวน้องสตังค์จะแปะลิงก์สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ ก็ไปหาซื้อมาไว้ติดร้านกันนะคะ ก็ตกแต่งแก้วนิดนึงนะคะเพื่อนๆ อ๋ออย่าลืมนะคะเพื่อนๆ ครัวน้องสตังค์นะคะ ก็จะมีเมนูนี้เป็นเมนูแดงมะนาวโซแดงแดงโซดาปั่นนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็จะต้องมีมะนาวนะคะ มะนาวฝานบางๆนะคะ ตกแต่งลงไปนะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ขอน้องสตังค์ชิมแล้วนะคะ สูตรนี้คือลงตัวมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ค่ะ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ เพื่อนๆสามารถขายได้ในราคาแก้วละยี่สิบห้า สามสิบได้เลยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครัวน้องสตังค์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวครัวน้องสตังค์จะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะคะ ไปหาซื้อกันนะคะ ไซรัปเต็งหนึ่งนะคะ แดงมะนาวนะคะ เปรี้ยวหวานลงตัวอร่อยขายดีมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ